เมื่อวานนี้ 11 กรกฎาคม 2568 ศาสตราจารย์ ดร.ไชยันต์ ไชยพร นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านทฤษฎีและปรัชญาการเมือง ประจำคณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์เฟซบุ๊กข้อความระบุว่า วันนี้ฟังข่าววิทยุทราบว่าพี่น้องประชาชนคนไทยนับพัน พากันไปเที่ยวปราสาทตาเมือนธมที่สุรินทร์ และต่างนำข้าวของไปฝากให้กำลังใจพี่น้องทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นั่น ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ เลยขอนำคลิปเด็กไทยที่โตในอเมริการ้องเพลงชาติไทยมาให้ฟังกัน ผมฟังด้วยความประทับใจอย่างยิ่งตั้งแต่ต้นจนจบ
Well, we're missing our national anthem singer, so I don't know where she's at here. Oh, there she is. Yeah, thanks.
สวัสดีค่ะ ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคคีไทยนิรักสงบ แต่ฉันรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติพลี ถ้าลืมประเทศชาติไทยจะวิ ไม่ใช่ ใช่ Thank you so much to Jennifer and Nefertiti for singing the national anthem for us. Thank you so much. Let's all give them another round of applause. Thank you so much. That was amazing.
ณ นครซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกา งานเลเจนด์มวยไทยแชมเปี้ยนชิพ 2023 เปิดฉากขึ้นกลางสนามแข่งขัน แต่สิ่งที่กลายเป็นจุดสนใจไม่ใช่เพียงการแข่งขัน หากเป็นเสียงเพลงชาติไทยที่ดังกระหึ่มกลางเวที ขับร้องโดยเด็กสาววัย 19 ปี ที่ไม่ใช่ศิลปินมืออาชีพ แต่เป็นนักเรียนสาวชาวไทย อเมริกัน ที่ร้องด้วยหัวใจ เจนนิเฟอร์ นินนาถเกิดและโตในรัฐแคลิฟอร์เนีย ภาษาอังกฤษคือภาษาแม่ ส่วนภาษาไทย เธอเรียนรู้จากบทสนทนาสั้นๆ ที่แม่พูดในบ้าน อย่างคำว่า ฝันดีนะลูก หรือ อย่าลืมไหว้พระก่อนนอนนะ เธอไม่เคยเรียนร้องเพลงชาติ ไม่เคยยืนหน้าเสาธง และไม่เคยคิดว่าวันหนึ่ง เธอจะได้ขับร้องเพลงชาตินั้น ต่อหน้าผู้ชมหลายพันคน ในงานระดับนานาชาติกลางเมืองใหญ่ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย แม้เสียงร้องจะมีสำเนียงต่างชาติ แต่ทุกคำเปล่งออกมาด้วยความเคารพลึกซึ้ง ไม่มีคำใดสะดุด ไม่มีวรรคใดลังเล ทันทีที่เพลงดังขึ้น ผู้ชมชาวไทยในงานจำนวนมากลุกขึ้นยืน บางคนไหว้ธงชาติ บางคนหลับตา บางคนร้องไห้โดยไม่รู้ตัว ท่ามกลางความเงียบของผู้คน เสียงของเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยในต่างแดน แม่ของเจนนิเฟอร์ แพตตี้คือสตรีไทยจากจังหวัดชัยภูมิ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังแรงสนับสนุนในการฝึกร้องเพลงชาติ เป็นผู้ที่สอนลูกออกเสียงทำรง และนบนอบทีละพยางค์เธอใช้เวลาหลายสัปดาห์ช่วยลูกฝึกซ้อม ทั้งออกเสียง เน้นจังหวะและเข้าใจความหมายของทุกคำ ลูกไม่ต้องร้องให้เพราะที่สุด แค่ตั้งใจร้อง คนไทยก็จะเข้าใจ นี่คือคำพูดจากแม่ที่ทำให้เจนนิเฟอร์ตัดสินใจยืนบนเวทีนั้นในที่สุด คลิปวิดีโอการร้องเพลงชาติไทยของเจนนิเฟอร์ถูกแชร์บนโซเชียลมีเดียนับล้านครั้ง พร้อมกับกระแสชื่นชมจากชาวไทยทั้งในและต่างประเทศ นี่คือเสียงตอบรับบางส่วนจากผู้ชม เต็มร้อยไม่หัก ภูมิใจแทนพ่อแม่ของน้องครับ โอ้โห เจนนิเฟอร์ ฉันขนลุกเลย ฉันเข้าใจว่าคุณได้ทำเต็มที่และดีที่สุดแล้ว ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง และฉันก็ภูมิใจในตัวคุณนะคะ เยี่ยมมากสาวน้อย เสียงจากพลังอันยิ่งใหญ่สุดยอดมากเลยค่ะ ยอดเยี่ยม ทำได้ดีมากเจนนิเฟอร์ รู้สึกขนลุกเลย ฉันเชื่อว่าผู้ชมคงอยากได้ยินคำพูดจากคุณ เพิ่มอีกสัก2-3คำ นอกเหนือจาก สวัสดีค่ะ เช่น ความภาคภูมิใจของคุณเมื่อใดก็ตาม ที่ได้แสดงเพลงชาติไทย โปรดช่วยสนับสนุนเจนนิเฟอร์ด้วยนะคะ เยี่ยมจริงๆ ทรงพลังมากๆ น้ำตาไหลเลยค่ะ ขอบพระคุณน้องมากๆ ที่ถ่ายทอดออกมาแบบลึกสุดใจ ขอบพระคุณค่ะ ร้องเหมือนออกมาจากใจ ทรงพลังและจับใจมากค่ะ เจนนิเฟอร์ตอบกลับอย่างสุภาพ ขออภัยหากการออกเสียงภาษาไทยของฉันไม่ถูกต้อง คือถ้อยคำสั้นๆ ที่สะท้อนความนอบน้อม และความตั้งใจจริงในการเรียนรู้ วันนี้เจนนิเฟอร์เป็นนักศึกษาที่ University of California Santa Cruz UCSC เธอเริ่มเรียนภาษาไทยอย่างจริงจัง เริ่มฟังเพลงลูกทุ่งไทย เริ่มอ่านข่าวจากเมืองไทย และเริ่มวางแผนการเดินทางเยือนประเทศไทยในชีวิตจริง แม้เธอจะยังออกเสียงไทยได้ไม่ชัดนัก แต่เธอก็เข้าใจมากขึ้นว่า เพลงชาติไทยไม่ใช่แค่บทเพลง แต่คือรากเหง้าแห่งอัตลักษณ์ และไม่ว่าเธอจะอยู่มุมไหนของโลก แผ่นดินไทยก็ยังคอยเธอกลับมาเสมอ